โอเคโอ้ยไม่ต้อง Happy birthday to you Happy birthday Hello Birthday Happy birthday อย่าเพิ่งเป่า
อ่ะลองให้ป๋า
Happy birthday to you
เร็วๆ ดูทำหน้าเลย
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
มาใกล้ๆหน่อยสิลูก
Happy birthday ฮะ
เดินมาใกล้ๆสิลูก Happy birthday มา Happy birthday Happy Happy birthday to you
Happy birthday to you
วันนี้เป็นวันเกิดของป๊าป๊า ขอให้ป๊าป๊าสุขภาพแข็งแรง
เรื่อยๆ
อยู่กับเราเป็นนานๆ อยู่ด้วยกัน
ตลอดไป
ตลอดไป น้องตุนรักป๊าป๊าไหมคะ
รัก
แค่ไหน
มากที่สุดในโลก
เป็นคีจาอะไรนะคาจิบาร่า <laughs> แล้วจินจะบอกอะไรป๊าป๊า ให้ป๊าป๊าทำไง
ให้ป๊าป๊ารักหนูไม่ว่าหนู
แล้วก็ให้ป๊าป๊าดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆ จะได้อยู่กับเราไปนานๆ เข้าใจไหม กินน้ำอารมณ์ให้น้อยๆหน่อยนะจ๊ะ Happy birthday to you คาจิบาร่าอ้วน
คากิบาร่า
ถือเค้กด้วยถือเค้กด้วย
คากิบาร่า
ถือเค้กด้วยถือเค้กด้วย
ไม่แม่
ถือเค้กด้วยคาจิบาร่าคาจิบาร่าอ้วน
เราพิมพ์บักเก็ตเป็นคากิบาร่าอ้วน
โอ๊ย.